สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง SR Car Review วันนี้เราจะพามาชมรีวิวแบบเจาะลึกของรถ SUV Plug-in Hybrid ที่กำลังมาแรงในตลาด BYD Sealion 6 PHEV ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ผสมผสานความสวยงามเทคโนโลยีประสิทธิภาพ และความประหยัดได้อย่างลงตัวมาดูกันเต็มๆทั้งภายนอกภายในแล้วก็สมรรถนะบนถนน มาดูภายนอกกันก่อนครับดีไซน์ของ Sealion หก ดูโฉบเฉี่ยวและล้ำอนาคตไฟหน้าเลดแบบเรียวให้ลุคที่ดุดันกันชนหน้าออกแบบมาให้ลมไหลผ่านได้ดี เส้นสายของ BYD Ocean X สะท้อนออกมาอย่างชัดเจน บริเวณกันชนด้านหน้ามี air curtain ที่ช่วยด้านแอโรไดนามิกลำตัวรถมีเส้นสายชัดเจนให้ทรงที่บึกบึน มือจับประตูแบบ flush mount pop ออกมาอัตโนมัติเมื่อเข้าใกล้ ใช้ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์สปอร์ตดูพรีเมียมพื้นรถค่อนข้างสูงเหมาะกับขับในเมืองและทางดินเบาๆ ด้านหลังก็ล้ำไม่น้อยไฟท้ายเลดแบบเชื่อมยาวประกอบลุคอนาคตสปอยเลอร์หลังและเสาอากาศแบบครีบฉลามเพิ่มความสปอร์ต ฝาท้ายเขียนว่า Build Your Dream ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ BYD มาดูภายในกันครับฝ่ายนี้คือจุดขายของ Sealion หก เมื่อคุณขึ้นไปนั่งในห้องโดยสารจะพบคอกพิทที่เรียบหรู มินิมอล และล้ำสมัย ตรงกลางมีหน้าจอสัมผัส สิบห้าจุดหก นิ้วหมุนได้เลือกโหมด Portrait หรือ Landscape ตามใจชอบจอชัดตอบสนองไวใช้ระบบปฏิบัติการ D-Link โอ เอส ของ BYD รองรับคำสั่งเสียงระบบนำทางความบันเทิงและควบคุมฟังก์ชันต่างๆได้ ผู้ขับมีหน้าจอดิจิตอลขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วหน้าปัดล้ำสมัยพวงมาลัยทรงแบนด้านล่างหุ้มหนังพร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันมี paddle shifter สำหรับปรับโหมดเบรกฟื้นฟูพลังไฟฟ้า เบาะหุ้มหนังสังเคราะห์คุณภาพดี รุ่นนี้เบาะหน้าเป็นระบบอุ่นและระบายอากาศได้ ช่วยให้นั่งสบายในทุกฤดูเบาะคนขับปรับไฟฟ้าพร้อมระบบจำตำแหน่งคนขับส่วนเบาะหลังให้พื้นที่วางขาและหัวยก จนถึงคนกลางก็นั่งสบายเพราะพื้นใกล้จะเรียบ มีระบบไฟ ambient หลากสีเติมบรรยากาศหรูในยามค่ำคืนนอกจากนี้ในรถยังมี Wireless Charger พอร์ต Type C และ ยู เอส บี Sunroof ระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ฟีเจอร์ครบถือว่าเป็นมาตรฐานในรุ่นนี้ พื้นที่เก็บสัมภาระท้ายค่อนข้างใหญ่ เหมาะกับการใช้ประจำวันหรือทริปไกลๆ และสามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของได้อีก มาถึงสมรรถนะ จุดที่ทำให้ Sealion หก น่าสนใจที่สุดเป็นรถ Plug-in Hybrid อี วี ขับด้วยน้ำมันหรือไฟฟ้า ใต้ฝากระโปรงมีขุมพลังแบบ Disas A Intelligent Body Control System รวมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบและมอเตอร์ไฟฟ้า คู่กำลังรวมทั้งหมดราว สามร้อยสิบเก้า แรงม้า และแรงบิดราว ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ถือว่าสูงมากสำหรับ SUV ครอบครัว สามารถเร่งศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ใน ห้าจุดเก้า วินาที หากใช้โหมดไฟฟ้าล้วนจะวิ่งได้ราว หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เหมาะกับการขับในเมืองส่วน ถ้าใช้โหมดไฮบริดรวมระยะทางได้สูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตร ขึ้นกับสไตล์การขับของคุณ เกียร์เป็นระบบ อี ซี วี ที จาก BYD ให้การส่งกำลังที่นุ่มนวลแม้ว่าเราจะต่อระบบโหมดขับขี่หลายแบบ เช่น อี วี เอช อี วี Sport Snow และ Eco ปรับให้เหมาะกับทุกสภาพถนน การขับขี่ก็ถือว่าเยี่ยมระบบช่วงล่างออกแบบมาให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลกับการเกาะถนน แถมห้องโดยสารก็เก็บเสียงดีมากจนแทบไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ในโหมด อี วี พวงมาลัยแม่นยำถ่ายเทน้ำหนักดีขณะเข้าโค้ง น่าทึ่งกับรถ SUV ไฮบริดรุ่นนี้ แบตเตอรี่ใช้เทคโนโลยี BYD Blade Battery เพื่อความปลอดภัยและเสถียรไม่ต้องกังวลเรื่องความเสี่ยงเวลาใช้งาน ชาร์จไฟบ้าน เอ ซี ใช้เวลาราว หกถึงเจ็ด ชั่วโมง ส่วนชาร์จเร็ว ดี ซี แค่ สามสิบ นาทีก็ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้านความปลอดภัยมีมาเต็มทั้งระบบถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่ง เอ บี เอส อี บี ดี Traction Control ระบบควบคุมเสถียร อี เอส พี Lane Keep Assist Adaptive Cruise Control Blind Spot Monitoring กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และ Automatic Emergency Braking ทุกอย่างมากับรุ่นมาตรฐาน มาถึงราคา ปัจจัยสำคัญที่หลายคนรอคอย BYD Sealion 6 PHEV สองพันยี่สิบห้า แบ่งเป็นหลายรุ่นย่อยรุ่นเริ่มต้นราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นสี่พัน ดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ เก้าจุดห้า ถึง สิบ ล้านบาทไทยแปลงจากสกุลเงิน ยู เอส ดี เป็น ที เอช บี โดยทั่วไป ส่วนรุ่นท็อปสุดเคาะราคาระหว่าง สามหมื่นเก้าพัน ถึง สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ ราว สิบเอ็ด ล้านบาทขึ้นไป แต่แลกกับระบบขับเคลื่อน เอ ดับเบิลยู ดี Sunroof Panorama ระบบเสียง High-End และ เอ ดี เอ เอส ครบครบ รุ่นนี้เหมาะกับคนที่อยากลองเทคโนโลยีไฮบริดโดยยังได้ความหรู ความแรงและความอเนกประสงค์เป็นคู่แข่งของ Tesla Model Y หรือ Toyota อาร์ เอ วี C Hybrid แต่ BYD ก็สู้ในด้านความคุ้มค่าและอุปกรณ์ที่จัดเต็ม ก่อนจบขอสรุป ข้อดีและข้อด้อยให้ชัดเลย ข้อดี ดีไซน์ล้ำสมัย กำลังแรงระบบไฮบริดสุดยอด วิ่งไฟฟ้าได้ไกล ห้องโดยสารจัดเต็มฟีเจอร์ ระบบความปลอดภัยครบครัน ความคุ้มค่าสมราคา ข้อด้อย เครือข่ายศูนย์บริการ BYD ยังจำกัดในบางพื้นที่ ชื่อเสียงแบรนด์ยังไม่เท่า Tesla หรือ Toyota หลังคาลาดลงอาจทำให้พื้นที่หัวยกหลังอาจไม่กว้างพอสำหรับคนสูง แต่โดยรวมแล้วหากคุณกำลังมองหา SUV Hybrid ที่ครบเครื่องเรื่องสไตล์ พิสัยการขับขี่เทคโนโลยีและประสบการณ์การขับไร้ทั้งหมด Sealion หก PHEV สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสุดๆ แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไงกับรุ่นนี้ สนใจจะเอาเป็นรถ Cross Model Hybrid คันต่อไปของคุณไหม มาคุยกันในคอมเมนต์ไว้เลยครับ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจช่วยกดไลค์กดสมัครสมาชิกช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากทีมงานแล้วพบกันใหม่กับรีวิวรถใหม่ๆและมุมมองใหม่ๆครับ ดูแลตัวเองด้วยครับแล้วพบกันอีกครั้งกับ SR Car Review